วีรกรรมบ้านม่วงไข่ เมื่อก่อนมีอยู่3 องค์ มีจันจันเรียนจันขันตีแล้วก็เรา ที่ยังเหลืออยู่ นี่จันขันตีไปแล้ว เมื่อ ไม่ เมื่อกี้นี่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ ทีมงานเขามาบอกว่าจันขันตีมาเอายาที่โรงพยาบาล เพิ่นยังทำบุญมา จันขันตีมากรุงเทพได้ มาเอายาที่โรงพยาบาลศรีราช หรือมาตรวจที่ศรีราชแล้วก็ เพิ่นยัง จ่าย ค่าตรวจค่ารักษาทั้งหมดเพิ่นยังทำบุญ พวกทีมงานก็มาบอก มาวันนี้บอกว่า อาจารย์ขันตีไปแล้ว โอ้ ไม่กี่วันนี้ก็มาบอกว่ามาเอายา เรายังจ่ายค่ายาค่าเยอจ่ายค่า ยังทำบุญอยู่ <coughs> เกียนเก่า มันอยู่โดยไม้ไผ่และหวาย พอหวายมันผุพังไปบัดนี้ก็ธรรมดา ธรรมดาของเกียนเก่า วัย 81 ปี แต่เมื่อ 58 ปีก่อน ที่สร้างวัดม่วงไข่ จันผองก็ไปแล้วไปหมดแล้วนี่ ไม่เหลือองค์ไหนอยู่ ก็เหลืออยู่3 องค์ เหลือจันจันเรียนเหลือจันขันตีแล้วก็เหลือเรา พอนอกนั้นนึกถึงชื่อถึงอะไรก็ไปหมดแล้ว พวกสร้างวัดม่วงไข่วัดม่วงไข่นี่สร้างมา58 ปี 2509 ปลายปี พฤศจิกาธันวา สร้างวัดม่วงไข่ สมัยก่อนนี่ วัดความหนาว โดยเอาน้ำใส่ขวดแก้ว จะเอาน้ำใส่ขวด น้ำหวานไว้ ถ้าวันไหนขวดน้ำหวานแตก นั่นหนาว มือนี่กำเข้ามาแล้วนี่ต้องเอามาถูใส่กับขา หรือไปถูใส่กับต้นไม้เกาะต้นไม้พยายามให้มันออก แล้วเวลาจะเอามันเข้านี่ ก็ต้องเอามาใส่กับขากดเข้า ความหนาวมันเย็น มันเย็นเข้าไปในกระดูก มันมงไข่ยุคนั้น ใส่ตู้เย็นนี่ เอาแก้วใส่ตู้เย็นนี่-4 องศามันยังไม่แตกนะขวดแก้ว เคยทำอยู่เคยทดลองอยู่ 6 -8 องศามันถึงจะแตกแก้ว เพราะสมัยนั้นเราไม่มีประหลอดประแหลดอะไรแล้ว พูดออกมาก็เป็นควัน จะได้เอาค้อนทุบฟังเสียงเอา มันม่วงไข่ บ้านม่วงไข่บ้านแก้งบงบ้านนาปะบา บ้านหินสอ บ้านกลาง พวกนี้มีแต่โคตรบักหนาวทั้งนั้นเนี่ย สมัยก่อนมันอยู่ตีนภูหลวง ม่วงไข่มันอยู่ตีนภู ทางอีกซีกหนึ่ง ของ ภูเรือ ม่วงไข่อยู่ทางไปทางภูเรือตีนภูอะไร จำไม่ได้ ถ้าบ้านกลางบ้านนี้อยู่ตีนภูหลวง บ้านกลางบ้านหินสอ บ้านนาปะบาพวกนี้ อำเภอวังสะพุง ตอนหลังมามันแบ่งเป็นภูเรือ หลวงปู่ชอบนี่สร้างวัดปีหนึ่ง10 กว่าวัด พอก่อนจะออกพรรษาก็จะมีพวกชาวบ้าน มานิมนต์ว่าให้ไป สร้างวัดที่นู่นที่นี่ ในป่า เพิ่งก็เตรียมไปสร้าง ที่แรกก็ทำศาลา ทำแคร่ให้หลวงปู่นอนก่อน พอทำแคร่ให้หลวงปู่นอนเสร็จแล้วบัดนี้ก็ทำศาลา พอทำศาลาเสร็จก็กั้นห้องห้องหนึ่งให้หลวงปู่ขึ้นไปนอน พอทำศาลาเสร็จแล้วบัดนี้ก็ ไปทำกุฏิให้หลวงปู่ กุฏิ4 เสากุฏิ6 เสา ทำกุฏิให้หลวงปู่เสร็จแล้วบัดนี้ก็ ทำโรงไฟ พอทำโรงไฟเสร็จก็ทำกุฏิให้พระเณรตามจำนวน กี่องค์ 4-5 องค์ ตอนม่วงไข่นี่มันมี10 องค์ เราเข้าไปเป็นองค์ที่11 12 พระ12 องค์บ้าน8 หลัง บ้านม่วงไข่ มีบ้าน8 หลังตอนนั้นเมื่อ58 ปีก่อน โยมเสียงหมุน เป็นโยมอุปถาก เสียงหมุนนี่ หลวงปู่เพิ่นเล่าว่า เคยบวชเป็นเณรในชาติก่อน อยู่ด้วยกันกับพระมหากัสสปะ ที่สร้างพระธาตุพนม หลวงปู่เพิ่นรำลึกชาติได้ก็เลยไปสงเคราะห์เสียงหมุน ฉะนั้นการทำงานของหลวงปู่ในสมัยนู้นโอ้โห จะย่างก็ฟืนก็พอมีอยู่หรอกแต่มันควัน มันไม่ใช่ถ่าน หลวงปู่พี่มีแต่ก่อไฟไว้ข้างกุฏิ อย่าไปถามหาผ้าสะกันหนาวอย่าไปถามหาผ้าห่ม อย่าไปถามหาเสื่อปูนอน อย่าไปถามหาหมอนหมุนหัว มีพระมา จะไปถาม พอไปถามหลวงปู่ก็ถามว่าพ่อแม่ท่านเอามาถวายเราไว้เป็นผ้าอะไร เป็นหมอน ชนิดไหน เป็นผ้าห่มชนิดไหนผ้าห่มนวมหรือผ้าห่มเหลือง ถ้าพ่อแม่ท่านไม่เคยเอามาถวายไว้ก่อนก็โอ้ยากอยู่ เราก็ มาเที่ยวธุดงค์เหมือนกัน มาด้วยความอัตคัดเหมือนกันมันก็ว่าไป มันก็ถูกของท่านนะ ถ้าพ่อแม่เราเคยเอาไปถวายท่านไว้ก่อนมันก็พอที่จะหาให้ได้ ว่าเป็นผ้าสีอะไร เป็นผ้าชนิดไหน เป็นหมอนขิดหรือเป็นหมอน ตะภาพ หรือเป็นผ้าห่มนวม เป็นเสื่อเป็นเสื่อกกหรือเสื่อผือ เสื่อมีสองอย่างเสื่อกกอย่างหนึ่งเสื่อผืออย่างหนึ่ง หรือเสื่อตะจันทบูรณ์ พ่อแม่ท่านเคยเอามาถวายเราไว้หรือเปล่า ถ้าไม่เคยเอามาถวายก็ไม่รู้เลยมันไม่มี มันก็มีแค่มันมีนั่นแหละ ปูนั่งกับไอ้ที่ปูนั่งอาสนะปูนั่งกับพระกันสารเอา สารขัดแตะ สารขัดแตะลายสองกว้างขนาดนี้ สี่เหลี่ยม ทำเป็นที่นั่ง เราขับผ้าไปปูทับอีกทีหนึ่ง ความขัดสน ความลำบาก มันสร้างวีรกรรม ไม่ได้ไปสนใจกับเรื่องที่ว่ามันขาดตกบกพร่องในเรื่องปัจจัยสี่ เรื่องอาหารการฉันเรื่องที่อยู่ที่อาศัยก็ไม่ได้ไปสนใจกับมัน เพราะเรามาปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ พอมีพระใหม่มาก็จะได้ฟัง เราสมเพศเวทนาพระหัสดงท่านว่า แบกกดแบกบาตรตะพายกดตะพายบาตรเข้าป่าเข้าเขา เพื่อจะแสวงหาโมกขธรรม แต่พอเห็นทุกขังอริยสัจจัง ดิ้นยิ่งกว่าหางจิ้งจกขาด มันเย็น นั่งพลิกไปพลิกมาพอพลิกไอ้มันเสาศาลามันก็เสาศาลา9ต้น หรือ12ต้น ไม่ได้ฝังดินฝังเดินอะไรมากมาย ขุดลงไปแค่คืบเดียวฝังดิน เสาไม้ไผ่ มันก็ไม่ได้แน่นได้หนาอะไรพอคนหนึ่งขยับตัวปุ๊บมันจะสั่นไปทั้งหมดทั้งหลัง บางที คนพลิกขาไม่ระวังมันก็เหมือนกับว่าศาลามันจะล้ม ท่านก็เลยพูดว่าพระหัสดง พระธุดงค์ อุตส่าห์แบกป่าแบกตะพายบาตรตะพายกดเข้าป่าเข้าเขาเพื่อแสดงหาโมกขธรรม เพื่อจะแสวงหาโมกขธรรม พอมาเห็นทุกขังอริยสัจจัง ที่เป็นธรรมอันประเสริฐ กับวิ่งหนีมัน คำพูดคำนี้มันประทับใจจำได้ พอเห็น ทุกขังอริยสัจจังเท่านั้นแหละ วิ่งหนีมัน หนีทุกข์แล้วมันจะไปได้ทุกข์ไปได้ นิพพานได้ยังไงจะได้โมกขธรรมได้ยังไง เพราะทุกข์เป็นสิ่งกำหนดรู้นั่น ละตัวสมมุทัย ตัวที่จะต้องละ มาก มรรคก็เป็นตัวที่ทำให้มาก นิโรธมันถึงจะเกิดขึ้นมา ความสิ้นทุกข์มันถึงจะหมดไป เราต้องข้ามทุกข์นั้นได้ วิธีการคิด ในภาคปฏิบัติ คนทุกวันนี้ไม่ได้เข้าใจ เห็นความวุ่นวายขึ้นมาภายในจิตอย่างเดียวก็จะตายแล้ว สับสนตัวเอง แต่แท้ที่จริง เรามาที่ว่าสันทิฏฐิโก เรียกร้องสัตว์ทั้งหลายมาดูธรรม ถึงได้ว่าสันทิฏฐิโก โอปนยิโกน้อมเข้ามาปัจจตัง มันรู้ขึ้นมาที่ใจของเรา มาเห็นธรรมเห็นอะไร เห็นทุกขังอริยสัจจัง ความ ทุกข์เกิดขึ้นจากการนั่งนานๆหรือจากการเดินหรือจากการยืนหรือจากการนอน เราลองทนทุกข์ไปจนกว่าให้เห็นมันแตกดับ เราอย่าให้มันหลับเท่านั้นเนี่ย มันก็จะแตกดับให้เราเห็นเลย พอมันแตกดับให้เราเห็นมันก็จะเห็นมันสลายออกไปเลย รูปธรรมมันก็จะสลายลงไป เหลือนามธรรมนามธรรมก็เอามารวมตัวกันมันหดตัวกลับเข้ามา เห็นเป็นนามธรรม แล้วก็สลายตัวนามธรรมอีกทีหนึ่ง มันก็เหลือแต่ความรู้อย่างเดียวนั่น พอมันเหลือแต่ความรู้แล้วมัน เราจะมีอะไรนะ มันทำลายตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสไปชั่วขณะจิตหนึ่งเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะให้เราเกาะเรายึด เหลือแต่ความเวิ้งว้าง นี่หรือที่ว่าผู้ ข้ามวัฏฏะ นี่หรือผู้ที่ไปถึงสันติสุข เพราะมันไม่มีอะไรที่จะให้เราเกาะ ไม่มีอะไรที่ให้เรายึดมันก็ไม่มีภพเนี่ย มันมีแต่ความเวิ้งว้างอยู่เฉยๆความอยู่เฉยๆนั่นมันรู้อยู่ในตัวของมัน คำว่าความเวิ้งว้าง มันไม่มีอะไรที่จะให้เราเป็นภพเป็นชาติเนี่ย นั่นนะคำว่าที่จะเข้าไปสู่สันติสุข แต่วันนี้เรากล้าไหมล่ะกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาของ สัจธรรม ถ้าทุกคนกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาของสัจธรรม ไม่ว่าเราจะนั่งเราจะเดินเราจะยืนเราจะนอนก็ตาม ในอริยบทไหนก็ทำได้ทั้งนั้น กล้าที่จะข้าม ทุกข์ไปให้ได้ อันนี้เราไม่กล้านี่ไหนล่ะเรามาแสวงหาโมกขธรรม ไหนเรามาหา ทรัพย์สมบัติที่เป็นอริยสมบัติ แต่พอเรามาถึงอริยสมบัติแล้วเราพหนี แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา มันไม่มีอะไรจะได้ ฉะนั้นพอเรา สู้จนถึงที่สุด ของทุกข์ ทำยังไงถึงว่าถึงที่สุดของทุกข์ ก็เราข้ามไปเลยทุกข์ มันก็ไม่มีทุกข์ พอเห็นร่างกายมันแตกออกไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เห็นร่างกายมันสลายลงไป เป็นธาตุเป็นอายตนะ ขาดออกเป็นชิ้นๆนั่น ถึงว่าการพิจารณากาย เห็นกายในกายเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม สุดท้ายมาก็เหลือแต่ เอกังจิตตังเอกังธัมมัง มีแต่จิตกับธรรมที่มันสัมผัสกันอยู่ มีแต่สติกับปัญญารอบรู้กันอยู่ มันจะไปมีภพได้ที่ไหนล่ะบัดนี้มันไม่มีภพ ภพมันเกิดขึ้นมาไม่ได้ เพราะมันถูกทำลายไปแล้ว ตัวสังสารวัฏมันถูกทำลายไปแล้ว เราข้ามไปแล้วสังสารวัฏอันนั้นหนึ่ง ที่จะทำให้เราแก่เราเกิดเราแก่เราเก็บเราตายไม่มี เพราะมันแยกออกจากกัน ส่วนธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟที่เป็นสมมุติก็เป็นร่างกายของเรา ที่เป็นสมมุติอยู่ ส่วนใจ ที่มันข้ามสมมุติ ก็คือใจ มันก็แค่รู้อยู่เท่านั้นใจไม่มีอะไร มันไม่มีสิ่งที่มาเกี่ยวข้องกับใจ เพราะใจนั้นถูก ชำระ ด้วย อรรถด้วยธรรม เมื่อใจถูกชำระหรือถูกชักล้างด้วยศีลด้วยธรรม ใจนั้นก็สะอาด ใจนั้นก็ไม่มีมลทิน ใจนั้นก็ไม่มีใจสิ่งที่สกปรก แต่ทุกวันนี้ใจมันสกปรก ด้วยความโลภความโกรธความหลง ด้วยความอิจฉาริษยาด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจพวกนี้เป็นสิ่งสกปรกทั้งนั้น แต่บัดนี้เราเอาศีลธรรมมาเป็นตัวชำระ เอาทุกขังอริยสัจจังมาเป็นตัวชำระ ที่ว่าทำให้มากเจริญให้ยิ่ง ถึงได้เรียกว่ามรรค มรรคคือการทำให้มาก ทำไปจนกว่ามันไม่มี สลายไปจนกว่ามันไม่มีร่างกาย สลายไปจนกว่าไม่มีสมมุติ เมื่อไม่มีสมมุติก็คือ ความสันติสุขนั่นเกิดขึ้นมาที่ตัวของเรา แต่เราต้องการไหมล่ะบัดนี้ต้องการแต่ทำไมเราหนี ผัดเพี้ยนเปลี่ยนไปเดี๋ยวเช้าก็ว่าสายสายก็ว่าบ่ายบ่ายก็ว่าเย็นเย็นก็ว่าค่ำค่ำก็ว่ามืด เพราะว่าไปถึงมืดแล้วก็บัดนี้นอนเสียก่อนเนี่ย มันได้อะไร เราผัดเพี้ยนเปลี่ยนเวลามาอยู่นี่ ชั่วชีวิตหนึ่งแล้ว ยังจะผัดเพี้ยนเปลี่ยนเวลาไปอีกนานเท่าไหร่ เรายังจะต้อง ตอแหลตัวเราไปอีกนานเท่าไหร่ คนอื่นตอแหลเราไม่มีปัญหาแต่ตัวเราตอแหลตัวเรานี่ที่มันมีปัญหา ไม่มีความจริงใจกับตัวเอง ที่ต้องการที่จะข้ามวัฏฏะ ถ้าหากเรามีความจริงใจกับตัวของเรานะไม่มีปัญหาเลย ในการที่จะข้ามวัฏฏะ ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้ามีอยู่ทุกรูปแบบ จะเอาหยาบหรือจะเอากลางหรือจะเอาละเอียด จะเอาละเอียดขนาดไหนก็มี คำสั่งสอนของผู้เจ้า เอาของหยาบ มาแลกเอาของละเอียด เอาของละเอียดแลกเอาของที่มันไม่มี อะไรที่มันเป็นของที่ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างที่จะมาเกี่ยวข้องกับใจของเรา ถึงว่า ผู้ละแล้วซึ่งบุญและบาป เรียกว่าปาปะกริยบุคคล คำว่าปาปะกริยบุคคล ได้ความว่า ผู้ละแล้วซึ่งบุญและบาป ไม่ว่าแต่บาปเลยแม้แต่บุญเราก็จะต้องละ เพราะบุญก็เป็นเหตุให้เกิดภพ บาปก็เป็นเหตุให้เกิดภพ เราก็คือละทั้งบาปและบุญ มันภพมันก็ไม่มีนั่น ถึงว่าผู้ละแล้วซึ่งบุญและบาป ฉะนั้นการทำความเพียรต้องทำความเข้าใจกับตัวเอง มันขาดอะไรมันขาดปัญญา หรือมันขาดศรัทธา เรามีศรัทธามากน้อยแค่ไหนกับตัวของเรา อยากจะข้ามวัฏฏะ ความอยากอันนี้เป็นมรรค ความอยากอันนี้ไม่ใช่กิเลส ความอยากที่จะข้ามวัฏฏะ ความอยากที่จะได้บุญ ได้กุศลอันยิ่งใหญ่ อันนี้เป็นมรรค ความอยากตัวนี้ไม่ใช่กิเลส อยากจะพ้นทุกข์ อยากจะข้ามวัฏฏะ ความอยากอันนี้มันมีมากน้อยแค่ไหนในตัวของเรา ศรัทธา ในความอยากของเรานี่มี หนักแน่นแค่ไหน กล้าที่จะเผชิญกับทุกขังอริยสัจจังได้มากน้อยแค่ไหน นั่นวิธีคิด เกิดจากหลักการคิดทั้งนั้น ถ้าเรากล้า ที่จะเผชิญ กับทุกขังอริยสัจจัง มันก็เกิดขึ้นมาได้ทันที นั่งนานๆหรือนอนนานๆมันก็เกิดหรือเดินนานๆมันก็เกิดหรือยืนนานๆมันก็เกิด เมื่อมันเกิดมาแล้วบัดนี้มาดูที่ว่า ทุกข์ที่มีอยู่ในกายเนี่ย มันเป็นทุกข์เรื่องธาตุแตกธาตุดับ หรือมันเป็นทุกข์ของธรรมดา จากการประกอบความภาคความเพียรเท่านั้น ถ้าเป็นทุกข์แค่ ประกอบความเพียรนี่มันยังไม่ใช่ทุกขังอริยสัจจัง มันยังไม่ใช่ ทุกขกิริยา เมื่อมันไม่ใช่ทุกขกิริยามันก็ทำได้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะเกิดมากน้อยแค่ไหนก็เกิดได้ทำได้ เพราะไม่ใช่ทุกขกิริยา พระเจ้าอุทานไว้แล้วว่าทุกขกิริยาอันนี้ไม่มีบุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่ง ที่จะมาทำทุกขกิริยาเหมือนเราตถาคตได้นั่น ฉะนั้นเราทำความเพียรธรรมดาเป็นเรื่องการทำความเพียรธรรมดาเท่านั้นเอง ในการ ทำให้เกิดทุกข์ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ เป็นเรื่องความทุกข์ธรรมดา ไม่ใช่เป็นทุกข์ของ ทุกขกิริยา ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติมันจะต้องมีวิธีคิด เรากลัวว่ามันจะเป็น ทุกขกิริยา มันไม่ใช่ ฉะนั้นการทำงานการทำอะไรต่ออะไรต่างๆพยายามกลับมามองตัวเอง เราอย่าไปมองคนอื่น เรามองเฉพาะจานข้าวของเรา เราตักมาน้อยมามากมันก็เรื่องของเรา กินหมดกินไม่พอกินก็ไปตักใหม่แค่นั้นเอง จะไม่มีเหลือไม่มีปัญหาในการทำความเพียร ทำแบบเดียวกัน จนกว่ามันจะข้ามวัฏฏะอันนี้ได้จนกว่ามันจะข้ามทุกข์อันนี้ได้ ถ้ามันยังข้ามทุกข์ไม่ได้ ทุกข์นี้มันยังมาย่ำยีจิตใจเราอยู่ เมื่อทุกข์มันยังมาย่ำยีจิตใจเรา จิตใจเราก็เป็นทุกข์อยู่ล่ำไป เพราะเราข้ามมันไม่ได้เราสลัดมันไม่ออก เราสลัดมันให้มันออกไปจากใจของเราดูสิ ทุกข์ก็เป็นทุกข์ใจก็เป็นใจ ทุกข์ของร่างกายก็เป็นทุกข์ของร่างกายเป็นทุกข์ของสมมุติ แต่ไม่ใช่ทุกข์ของวิมุตติ ในวิมุตตินั้นไม่มีทุกข์ ถึงว่าผู้ละแล้วซึ่งบุญและบาป มันจะไปมีทุกข์ได้ยังไง เพราะละไปหมดแล้ว